ค่าศีลจาคะปัญญาสี่อันนี้ยังแน่นแฟ้นผู้นั้นเบิดโอกาสตกนรกหมดยางบาปเหลือแต่ยางบุญ โสดาบันหมดยางไป 25% ยางบาปหมดสิ้นเหลือแต่ยางบุญ กินจาปิโหติภุสัปปมัตตาแม้จะยังประมาทอยู่ณเตภวังอัตถมมาทิยันติ เกิดอีกไม่ถึงชาติภพที่8เกิดได้7เถื่อมัด สักกิทาคามี มดยางไปแล้วมดเสน่หาแล้ว 50% สักกิงแปลว่าครั้งเดียว อาคามีผู้มาสู่กระแสการเกิดเพียงครั้งเดียว พระสกิทาคามีสิมาเกิดได้อีกศาสตร์เดียว มดยางไป 50% เสน่หา พระอนาคามี หมดเสน่หาหมดยางไป 75% บอกว่าเกิดอีก อะแปลว่าไม่ อาคามีไม่มาสู่กระแส แห่งวัฏสงสารอีก คันเป็นหมากไม่ก็เกือบรีบ เกือบรีบ เอาไปปลูกก็เกิดหักมีเนื้ออยู่ ถึงความเป็นพระอรหันต์ หมดยางหมดเสน่หา 100% เราได้ยินพระสวดขีนังปุลานังนวังนาติสัมภวังวิลัตจีตายติเกภวสมิงเตขีนาปิชาเวลุนหิสันทาย ได้ยินแต่พระสวด ยถายัมปทีโปคือปทีปดับไปบ่มีเสื้อขีนพิชามดพืชมดยางพืชให้เกิด แต่เพิ่นสวดเฮ็ดน้ำมนต์แจ๊ดๆซื่อๆเฮาเลยบ่จักหยัง อันนั้น พระอรหันต์เบิดอย่างไทเฮานี่เฮ็ดจังไดบาดนี่เฮายังบ่ทันเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ อย่างน้อยขี้ลายท้ายเป้ พี่น้องฟังดีๆได้บาดนี่บัดสิม่วน ใกล้สิเมื่อจากกัน ความโบราณเพิ่นบอกไว้ความหนึ่ง วันนี้เฮาสิให้ชีวิตเฮาเป็นจังไดฟังให้เถิด เฒ่าสองเฒ่าเฮ็ดหน้าอยู่กลางโคกคันปีบ่โศกให้ได้สาม คันปีงามให้ได้สีคันบ่ได้ดีๆค้างเหล่าสีแอนกลางแม่ใหญ่เอ้ย มันคือสิได้หลายแถบปีบ่ได้ดีๆค้างเหล่าแอนกลาง เฒ่าสองเฒ่าเฮ็ดหน้ากลางโคกตายกับใจ สองเฒ่าอันนี้ เกิดมาในโลกวัฏสงสารคือกลางโคก เลยมาเฮ็ดหน้ามาสร้างกรรม ปีบ่โศกให้ได้สาม คันขี้ไล่ท้ายเป้ให้ได้สามได้พระรัตนตรัยเด้อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในหัวใจ ใกล้สิตาย คันผู้ใดย่านตกนรก ไปทำบาปทำกรรมอีหยังไว้ก็อย่าลืมมันให้เบิดให้คือฮอดพระรัตนตรัย คนโบราณเพิ่นเฮ็ดเป็นยามสิตายเอาของมาตี มาบอกให้เจ้าคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อ จิตวาระสุดท้ายจาริมะจิตเหมือนงัวอยู่ปากคอกเปิดประตูออกตัวใดอยู่ใกล้คอกตัวนั้นไปก่อน คันคิดถึงพระรัตนตรัยบ่ตกนรกชาตินี้ ขึ้นสวรรค์ซะก่อนถ้าตกก็ถ้าตกปัดใหม่ ขี่เหล่าเมายาอยู่กับยา ถ้าให้มีโอกาสเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่19มหาวารวัคโสตปฏิยังคะสังยุตสลกานิสูตรข้อที่ 1600 สลกานิ ขี่เหล่า แต่ว่าย่ามเมาเหล่าแล้วคุย ว่าพระพุทธเจ้าดีจังสั่นพระธรรมดีจังสี่พระสงฆ์ดีจังสั่น คันบ่กินเหล้าเมาเสยแต่เว้ย คันเมาเหล้าแล้วคุยธรรมะ มัวคันว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดีโตไปยังจึงกินเหล้า กินเหล้ามันดีบ่ว่าว่าซั่น ไปยังกินมัก อดบ่ได้บ่โอ้ยอยากออกก็มันออกบ่ได้ ดีแท้บ่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดี เฮานี่มันเป็นตาสแตกเองว่าซั่น บัดเทือเล่าตายได้บัดนี่ ตายปั๊บ พวกกษัตริย์เป็นกษัตริย์พร้อมไหนสากยะสารกานิ พวกกษัตริย์หนุ่มๆเพื่อนก็ไปถามพระพุทธเจ้าสารกานิตายแล้วไปไส พระพุทธเจ้าว่าสารกานิขึ้นสวรรค์แล้วโว้ยจะเป็นบ่เสือเด้เขาว่า ผู้ใดสิตกนรกคันเป็นสารกานิขี่เหล่านี่ขึ้นสวรรค์ พระพุทธเจ้าว่าเธอทั้งหลายจงฟัง เวลาสารกานิเธอจะตาย เธอไม่ได้ดื่มน้ำจันทร์แล้วไม่ได้กินเหล้าตัวบัดสิตาย อย่าว่าแต่เหล้าเขาก็ยังบ่กินบัดสิตาย ในช่วงที่จะตายนั้นจิตของเธอเต็มเปี่ยม พุทเทธัมเมสังเคอเวจะปสันทาเนนะเธอเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวเมื่อจะสิ้นใจ ไทเฮาเนี่ยคือกันนี่ย่ามไข่เอาไว้ดีๆได้เตรียมตัว บัดสิตายหายจากหัวตัวซ้ำขมาก หอดบ่เลี้ยวเบิ่งพุ่นแล้ว อันเดียวนี้ดอกยันหิวตับต่างตับต่างกันห้อยแขนศอกไปนั่น บัดสิตายอีหลีหมากเนี่ยแซ่บๆกับบ่เขียว แม่ใหญ่นี่คำนี่แซ่บๆผู้อ้วนๆหมากอ่อนๆเฮ้ยเราบ่เลี้ยวเบิ่งแต่ใด เขาก็บ่กินหมากก็บ่เขียวสิมาเว้าหยังสำเหล่า ตอนนี้ไม่เอาอะไรแต่เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใส่หัวใจ บัดสิตาย เพราะฉะนั้นวาระจิตสุดท้ายจริมาจิตของเธอเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในช่วงนั้นเธอสมาทานศีลในใจ บัดสิตายสมาทานศีลหา พ่อแม่ของเฮาผู้ใดไข่มากใกล้สิตายเพิ่นให้พระมาให้ศีล เตรียมตัวไว้ก่อนสิตาย เหมือนเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก่อนไปเตรียมใจก่อนที่จะพัดผ้าแตกสลายอย่างเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ ให้เฮาได้เตรียมไว้ ปีบ่โศกให้ได้สามแม่ใหญ่เอ๋ย ผู้ใดมาถามจ้างไปถือศาสนาอื่นจะเอา คันอยากได้หลายก็เอาสาแต่ว่ายังพันได้พ้นนรก บุญที่เฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่แต่ว่านรกก็ยังเปิดประตูสับลาบไปหาอยู่ คันปีงามให้ได้สี่ ได้สี่นี่แปลว่ามัดโอกาสตกนรก ได้หยังได้ศรัทธามั่นใจว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีกรรมมี บาปบุญคุณโทษให้พ้น ได้ศรัทธาได้ศีล ปกป้องคุ้มครองจิตใจตนเองไม่กระทำชั่วด้วยกายวาจาใจอริยกันตศีล ศีลจนนอนหลับกับฝันไปเป็นผู้มีศีลบ่ไปลักซกจกหอ นอนหลับไปผู้ใดส่วนทำแนวบ่ดีบ่งามในฝันก็บ่เอา มีจาคะ จาคะตัวนี้สำคัญกว่าหมู่ได้มือนี่ล่ะสิพ่อ สิได้ใส่ จาคะนั่นแปลว่าหัดปล่อยหัดวางเอโสหิอริโยจาโค สัพภูปัตถิสัพพนิสักขา จาคะอันบริสุทธิ์สูงสุดอันประเสริฐ เอโสหิปรโมอริโยจาโค จาคะอันสูงสุดอันประเสริฐ ยะที่ทางสัพภูปัตถิปฏินิสักขาคือการสลัดสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นในหัวใจออกไป ตัวนี้สำคัญกว่าหมู่เฮาสิบ่ทุกข์บ่ทุกข์ย้อนตัวนี้ สิบ่ตกนรกย้อนตัวนี้ คันให้ก็ให้บ่ดนย้อนตัวนี้ ต่อมามีปัญญา ฮู้จักว่าชีวิตนี้ต้องแตกดับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยในโลกนี้บ่มีอิหยังตามใจเฮา ศรัทธาศีลจาคะปัญญา ธรรมสี่ประการนี้เรียกว่าโสตปฏิยังคะ องคุณผู้เข้าถึงโสดาบัน ถ้ามีธรรมสี่ประการนี้เบิดโอกาสตกนรกบัด ขึ้นสวรรค์มาเกิดเป็นคนบ่เกินเจ็ดศาสตร์ เพราะนั้นพระเจ้าบอกว่าปีบ่โศกให้ได้สามคันปีงามให้ได้สี่ ขี้ลายถ่ายเปรตได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขันดีกันมาเข้าถึงศรัทธาศีลจาคะปัญญา คันพี่น้องเขาถึงทำสี่ประการนี่บ่ต้องฟังอาตมาเทศ ไม่ต้องไปฟังเทศอีกก็หมดโอกาสที่จะตกนรกเพราะไม่หลงทาง อันนี้เป็นการจูงเขาใส่ทาง คนโบราณจึงบอกว่าเฮาหักมั่วเมาดนเดินไปทั้งตาบอดอาศัยผู้เปิ้นหูพ่อจูงเขาใส่ทาง เฮาในเที่ยวทางเวิงในไพ่สนแสนสำอาศัยผู้เปิ้นหูค้านเอิ่นกูกเอาพ่อได้เห็นกระบวนเบื้องทางเสลงหาหอมกะไข่ตี พ่อได้หูบอนเบื้องทางเลี้ยวบอนสีโตนแม่ใหญ่พ่อใหญ่เอ้ย เฮาเดินทางในวัฏสงสารบ่จักขึ้นจักลงขึ้นตะวันตกนรกบ่จบบ่สิ้น มื้อนี้ได้ยินเสียงเอิ่นกูห้องเทิงดานดอยสูงเจ้าอย่ามัวเมาดนไพ่สนแสนต่ำฟังเสียงผู้เพิ่นหูค้านเอิ่นกูเอา คันฟังธรรมสี่ประการนี้ถูกเอาไว้ในหัวใจได้หมดโอกาสตกนรกเหมือนเดินทางในวัฏสงสารหอดเส้นทางใหญ่ทอดไปสู่พระนิพพาน ทางสายนี้ธรรมสี่ประการนี้ท่านเรียกชื่อว่า ปฐมทัศน์แห่งนิพพานการที่จะมองเห็นพระนิพพานอยู่เบื้องหน้า เหมือนต้นไม้ที่เอ็นเมื่อรากมันขาดย่อมล้มไปทิศทางมันเองต้นไม้เนื่องเพิ่นว่า อย่างนี้คือต้นไม้เนื่อง ว่าแต่หากขาดสิล้มไปทางมันเนื่อง เข้าถึงธรรมะสี่ประการนี้เนื่องไปนิพพาน บ่ไปหานรกแต่ได้